เหตุการณ์ไฟไหม้รถทัวร์นี่มันเป็นความผิดของคนขับเหรอครับ อยากจะถาม อยากจะถามสังคม แทนคนขับที่เขาไม่มีสิทธิ์จะพูดแล้วตอนนี้ เหตุการณ์นี้มันเป็นความผิดของคนขับเหรอครับ คนขับผิดมากครับที่มันเกิดเหตุมาแล้วเขาพยายามช่วยหาถังดับเพลิงอะไร ก็ในเมื่อสติปัญญาเขามีแค่นั้นนะครับ คนเราความสามารถ ในแต่ละช่วงในแต่ละวินาทีมันไม่เท่ากันนะครับ สติเนี่ยมันมีไม่เท่ากันนะครับ ในแต่ละคนนะครับ ที่จะคิดได้ว่าจะต้องทำอะไรหนึ่งสองสามสี่มันมีไม่เท่ากันครับเขาผิดมากเหรอที่มันเกิดเหตุแล้วเขาพยายามช่วยเต็มที่แล้วไม่ได้แล้วเขาหนีเพื่อไปตั้งหลักผิดมากเหรอครับ ถามผิดมากใช่ไหมครับ แล้วเขาจะมีสิทธิ์ไหมครับว่าจะเลือกรถว่าเอารถใหม่ๆมาครับเอารถใหม่ๆมารับ เขามีสิทธิ์ไหมครับเขาเป็นลูกน้องครับ เอารถที่มันสมบูรณ์รถป้ายแดงมารับเลย ถ้าเขาทำได้ ผมเชื่อว่าคนขับทุกคนนะอยากขับรถใหม่อยากขับรถที่มันสมบูรณ์แบบ
บักคนตัวทั้งอายมันเอาเหล้ายามาเป็นเป็นไงมันบอกกับไผใครแน่แต่ไปลอหาแดงเราบักคนตัวทั้งอายผู้ใครที่ตาบอดพวงมาเอาก็เป็นขี้ข้าเขาลำเส้นเขาไว้บ่ทันใจ
สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆท่านนะ สำหรับคลิปนี้ผมจะมาพูดถึงประเด็น รถบัสไฟไหม้นะครับ จริงๆผมไม่ไม่ไม่อยากจะ พูดถึงนะเพราะบางทีเราเป็นสายบรรทุกนะมันก็จะเวลาพูดแล้วเขาจะเปิดเข้าข้างรถบัสนะคนเข้าข้างสายบรรทุกด้วยกัน แต่ทีนี้พอผมนั่งดูวิเคราะห์ หลายๆอย่างแล้วอะนะครับ ก็ มันบางทีอ่ะมันน่าเห็นใจนะก็เลยออกมาพูดนิดนึง ซึ่งก่อนอื่นต้องกราบขออภัยกราบขอโทษสำหรับอาญาติของน้องๆผู้เสียชีวิตด้วยจริงๆผมดูข่าวข่าวนี้บางทีผมก็ก็ก็ ก็แบบ รับไม่ได้หลายๆคนเชื่อแหละมันคงเป็นนะนะ พอดูหลายๆคลิปนะครับคล้ายๆว่า อ่ามากันสามคันคันที่สองเนี่ย เสียหลักยังไงก็ไม่รู้นะครับแล้วก็มีการไปเฉี่ยวรถเบนซ์แล้วก็ทำให้ไฟไหม้ อ่าไฟไหม้เนี่ยควันมาจากข้างหน้าคนขับก็ ลงมา แล้วก็วิ่งมาด้านหลังทำท่าจะเปิดตรงกลางแล้วเปิดไม่ได้ก็วิ่งมาด้านหลังก็มาเอาถังดับเพลิงก็มีคลิปมีอะไรลงหมดนะครับแล้วก็แกก็เหมือนว่าจะไปช่วยดับนะครับแต่ว่าไฟมันเกิดขึ้น เร็วมากนะครับไฟมันเกิดขึ้นเร็วมากเท่าที่ดูนะแล้วก็คนที่อยู่ผมคิดว่าคนที่อยู่ช่วงหน้านะจะลงมาได้นะเพราะมีประตูข้างหน้าเขาเปิดอยู่นิดนึงนะครับส่วนคนที่อยู่ด้านท้ายเนี่ยมันไม่สามารถเปิดได้บวกกับประตู ข้างหลังไอ้ประตูฉุกเฉินมันไม่มีใครเปิดได้นะครับแล้วบวกกับข้างหลังกระจกก็มีพลเมืองดีเอาไม้ไปทิ่มไปทิ่มช่วยอยู่นะมันก็น่าจะไม่ทันแล้วนะครับต้องขอ อ่าขอแสดงความเสียใจ นะครับกับญาติท่านผู้เสียชีวิตด้วยนะครับแล้วก็ต้องต้องขอโทษด้วยที่ที่มาพูดถึงคลิปนี้นะครับก็ อ่าเรานะครับเป็น คนขับรถนะครับเบื้องต้นเราก็ต้องตรวจสอบการออกรถอยู่แล้วผมว่าเชื่อแหละทุกคนจะเช็ดจะถูจะล้างจะอะไรยางรั่วยังไงก็ต้องรู้ตรวจสอบเช็คเถอะถ้าเบื้องลึกนะครับรถคันนี้มีอายุค่อนข้างมากแต่ก็อย่างที่เขาบอกว่ามันมีการ จดทะเบียนมานานก็จริงแต่มีการเปลี่ยนเปลี่ยนเกือบหมดทั้งคันแล้วแหละเหมือนคล้ายๆรถประกอบอะเนาะเปลี่ยนเครื่องก็ใหม่อะไรนู่นนี่ก็หลายๆอย่างนะครับ ถ้าพูดถึงรถรถบัสคันนี้ไม่พร้อมผมมองภาพรวมเขาก็ค่อนข้างพร้อมนะครับแต่ว่ามันก็เราก็ไม่รู้ว่ามันเกิดจากสาเหตุใดแต่ถ้าถามว่ารถไม่พร้อมเรื่องยางเพื่อนๆไปดูรถเมล์ด้วย ไปดูยางรถเมล์ด้วยยางอัดดอกคนนั้นรถเมล์แดงๆอ่ะ ลองเบิ่งสมือเศร้าใส่ยางอัดดอกไปนะครับแล้วก็ อ่าหลายอย่างนะครับกับ เกี่ยวกับ เอ็น จี วี อะไรพวกนี้ผมไม่ขออ่าก้าวล่วงเพราะว่าเขาน่าจะ อ่าคดีเขายังไม่ไม่จบไม่อะไรแต่ที่ผมเห็นที่เราเห็นนะครับคือไฟไหม้มันเร็วมากหลายคนก็ลงมาทันหลายคนก็ลงไม่ทันคนที่จะรีบไปช่วยก็รีบไปช่วยแต่ไฟมันลุก แรงมากกว่าดับเพลิงมาก็คือไฟโหมหมดแล้วแล้วก็น้องๆกับคุณครูก็อยู่ อ่าด้านประมาณด้านท้ายนะครับก็ไม่สามารถที่จะ อ่าช่วยได้ทุกคนช่วยได้เลยประมาณนะครับแล้วก็ อ่าที่เขา แจ้งข้อหาหนักของอ่ากับน้าโชเฟอร์นะครับแล้วหลายคนก็บอกว่าหรือไม่ใช่หลายคนสิเจ้าหน้าที่เอ่ยเขาจะแจ้งว่าไม่ไม่ ไม่ช่วยนะครับข้อหามันมันจะมีหนักๆอยู่ว่าไม่ช่วยอ่าไม่ลงไปช่วย อ่าผู้โดยสารประมาณนี้ข้อหาหนักๆแกโดนประมาณอ่าสี่ถึงห้าข้อหานะครับก็จะมีขับรถโดยประมาทอันนี้เราต้องยอมรับผิดอยู่แล้วว่าคือถ้าเหตุเกิดเหตุมาก็ต้องโดนอ่ะผมไม่ยางระเบิด สองท่อนนะแล้วผมไประเบิดอยู่บนสะพานเขาก็จะบอกว่าเราไม่ตรวจสอบยางพร้อมใช้นะเราก็จะผิดนะครับในเรื่องนี้นะส่วน อ่าพอเกิดเหตุขึ้นนะหนึ่งคือเราโดนแล้วขับรถประมาททำให้เกิดอุบัติเหตุก่อนแล้วก็ทำให้อ่าคนอื่นเสียชีวิตนี่ก็ผิดเต็มๆอันนี้ผมผมเข้าใจได้นะมันหลีกเลี่ยงไม่ได้อาชีพคนขับรถบางคนเขาบอกว่าอาชีพที่โดนสาปผมเป็นคนหนึ่งอ่ะ ไม่ไม่ไม่อยากขับรถ บรรทุกผู้โดยสารเลยไม่เคยเลยไม่เคยคิดอยากขับเลย เพราะว่ามันต้องรับผิดชอบคนเยอะนะครับส่วน ตามที่ตำรวจเขาแจ้งนะครับก็คือ สี่ถึงห้า ข้อหาเนี่ยจะมีขับรถประมาทแล้วก็ไม่หยุดให้การช่วยเหลืออันนี้คือที่เขาแจ้งนะแต่มันจะตรงกันข้ามกับที่เราเห็นนะแกช่วยนะแล้วก็สองก็คือไม่อยู่ให้ให้การต่อเจ้าหน้าที่ นั่นแหละหรือไม่อยู่ที่เกิดเหตุนั่นแหละก็จะเป็นเหมือนว่าแกไปตั้งหลักนะครับสติแตกหรือยังไงแกหนีไปตั้งหลักแล้วแกก็เข้ามอบตัวกับชุดเดียวกันกับที่แกขับรถบัสนะครับก็หลายอย่างสุดท้ายแล้วล่าสุดเขาบอกเป็นโทษร้ายแรงแบบ เป็นคดีหนักคดีแรงอะไรเงี้ยก็ไม่ก็คัดค้านการประกันตัวก็ไม่ให้ประกันตัวสรุปว่าณทุกวันนี้แกนอนคุกนะครับ แล้วคนผิดจริงๆเนี่ย มันจะเป็นใครนะครับ ต้องมารอดูว่าแล้วคนฉิกผิดจริงๆแล้วเป็นใครคนที่ อ่ารับเซ็นผ่านให้ติดตั้งถังแก๊สเพิ่มเนี่ยจะติดคุกไหมนะครับ อ่าเขาคือใครนะครับให้จดผ่านสภาพแล้วก็ อ่าคนอื่นๆนะครับที่มีตังหรือเจ้าของหรืออะไรก็ตามเขาจะจะผิดด้วยไหมหรือว่ามีแค่คนขับคนเดียวที่ต้องรับโทษตรงนี้นะครับณตอนนี้แกก็มอบตัวแล้วก็โดนข้อหาตามที่ตำรวจแจ้งไป สี่ถึงห้า ข้อหา ซึ่งบางทีก็อยากจะเถียงว่าไอ้ที่ไม่หยุดให้ความช่วยเหลือแกหยุดแล้วนะครับช่วยเหลือแล้วแต่แกก็มีความผิดที่ที่ตรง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 กันกับที่ตำรวจพูดก็คือขับรถประมาทหวาดเสียวนะมันต้องผิดอยู่แล้วนะครับ มันหลีกเลี่ยงไม่ได้นะถ้าเพื่อนๆว่าขับรถยังไงถ้ามีเหตุเกิดแบบนี้ยังไงเราก็ต้องโดนเรื่องนี้ผิดขับรถประมาทหวาดเสียวอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ทำให้แก่ผู้อื่นเสียชีวิตแล้วก็ ไอตัว ของแกผิดอีกอันนึงสองอันนะคือไม่หยุด อ่าเขาใช้คำว่าไม่หยุดให้ความช่วยเหลือแต่จริงๆแกหยุดไม่อยู่ให้ความช่วยเหลือแต่จริงๆแกอยู่แต่ว่าอ่าโซเชียลเห็นแต่ว่าทางตำรวจที่เขาฟ้องไปเขาอาจจะไม่เห็นนะเนาะแล้วก็ไม่ไม่ได้ให้ อ่าการต่อเจ้าหน้าที่พนักงานในในที่เกิดเหตุหมายความว่าในที่เกิดเหตุแกไม่อยู่เพราะเขาบอกว่าถ้ามีการให้ปากคำหรือให้อ่าให้การในที่ณที่เกิดเหตุเนี่ยอย่างอื่นๆมันก็จะเรื่องมันก็จะง่ายขึ้นนะครับเอกสารต่างๆผมนั่งดู แล้วแบบว่า แบบบางทีก็รับไม่ได้นะครับสิ่งนี้มันไม่ควรเกิดนะครับ มัน มันโหดร้ายมากนะครับแล้วก็ เป็นอะไรที่แบบหลายๆคนบ้านเราเขาก็เห็นแล้วก็กระทบกระเทือน จิตใจของแต่ละคนนะครับแต่อย่างที่เราเห็นนะแกก็มาช่วยอยู่นะแกก็มาช่วยอยู่ แต่ว่ามันมันไหม้เร็วมากแค่แกลงมาจากรถอะ ไฟก็ลุกแบบท่วมเลยผมแบบโอ้โห มัน คือยังคิดอยู่เลยว่าถ้ารถดับเพลิงที่จอดอยู่ตรงนั้นพอดีเนี่ย ดับทันไหม รถคือรถดับเพลิงเลยอะจะดับทันไหมถ้างั้นสมมติว่ามันจอดอยู่ตรงนั้นน่ะแล้วรถดับเพลิงอะจะดับทันไหมไหนจะต่อสายไหนจะใส่ชุดนะผมว่าเหตุการณ์นี้คือมันมันเร็วนะครับมันก็เลยทำให้สูญเสีย ก็ยังไงก็ต้อง อ่าต้องกราบขอโทษ อ่าจิตใจของชาวไทยหลายๆคนด้วยที่แบบพอออกมาพูดเรื่องนี้แล้วเขาก็จะแบบ เออไม่น่ามาพูดไม่น่ามาเลยจริงๆผมก็ต้องกราบขอโทษนะครับแล้วก็กราบขออภัย เอฟ ซี แล้วก็กราบขอโทษแล้วก็ขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งนะครับจากช่องสุริยาขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งกับ อ่า ญาติผู้สูญเสียก็แล้วกันนะครับแล้วก็กับน้าคนขับรถนี่ผมก็ขอแสดงความเสียใจกับแกด้วยนะครับผมก็ไม่รู้ว่าจะ ความยุติธรรมหรืออะไรมันจะช่วยอะไรแกได้แค่ไหนแล้วก็ส่วน อ่าน้องๆที่บาดเจ็บก็อ่าได้ได้โอกาสรักษา อ่ามีคนช่วยแล้วนะครับและส่วนอ่าน้องอ่าผู้เสียชีวิตทั้งยี่สิบกว่าเขาก็ อ่าเอาไปตั้งบำเพ็ญ อ่าเขาเรียกอะไรเอาไป ตั้ง บำเพ็ญกุศล โอ้โหแล้วก็ร้อนมากเลย ก็สำหรับอ่าศพน้องๆเขาก็นำไปบำเพ็ญกุศลที่บ้านเกิดนะครับ ก็ ต้องขอแสดงความเสียใจอีกครั้งหนึ่งนะครับกับญาติท่านผู้เสียชีวิตก็แล้วกันนะครับสำหรับเรื่องนี้มันไม่มีใครให้อยากเกิดไม่มีใครอยากให้เกิดอยู่แล้วแล้วที่เขาบอกว่าเลิกทัศนศึกษาจริงๆลูกผมมันตอนที่เขาขออนุญาตผมไม่เคยอยากให้ไปเลยนะครับแต่ก็ ในเมื่อโรงเรียนเขาเขาคิดว่ามันจะต้องมีแล้วแล้วคนอื่นเขาก็ไปอย่างเงี้ยน้องๆพอมีการมาพูดชวนเนี่ยลูกผมก็อยากไปนะผมก็ให้ไปให้ไปบ้างไม่ให้ไปบ้างก็ไม่ได้ว่าให้ไปซะทุกครั้งนะครับเนี่ยก็สิ่งที่กลัวมันก็จะประมาณนี้ ก็ยังไงเป็นกำลังใจให้ญาติท่านผู้เสียชีวิตด้วยนะครับ แล้วก็เรื่องพวกนี้ถามส่วนตัวเลยผมก็คัดค้านแล้วก็ไม่อยากให้มี การไปทัศนศึกษานอกโรงเรียน นะครับ ถ้ามีก็ต้องมีมาตรการแก้ไขกว่านี้ ส่วนน้าคนขับผมขอเอากำลังช่วยกันแล้วกันนะครับ ไม่รู้ว่าใครจะช่วยแกได้ไหมนะณตอนนี้แกโดนไปถึงสี่ถึงห้าข้อหาบวกกับ คัดค้านการ ประกันตัว สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ